วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองตราด โดยนางสาววีรยาสารเกต พัฒนาการอำเภอเมืองตราด นายวชิระกระต่ายจันทร์ ประธานคณะกรรมการโคกหนองนาจังหวัดตราด เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอเมืองตราด ร่วมกับคณะผู้บริหารท้องถิ่น ข้าราชการกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำอช และประชาชนดำเนินกิจกรรมปลูกผัก เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลแหลมกลัด ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองตราดก็ร่วมกับเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอเมืองตราดนะคะ วันนี้ก็มาทำกิจกรรมสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ วันนี้ทางทีมงานก็ ได้นำพันธุ์ผักมาแบ่งปันในการที่จะมาปลูกที่ ศูนย์เด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแหลมกลัดนะคะแล้วก็ได้ขอให้ทางผู้ปกครองอะค่ะได้ ส่งเสริมการปลูกผักที่ครัวเรือนด้วยนะคะ
การดำเนินกิจกรรมประกอบไปด้วย การส่งมอบพันธุ์ผักสวนครัว และได้ร่วมกิจกรรมปลูกผักกับคณะครู ผู้ปกครอง และนักเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ซึ่งถือเป็นกิจกรรมการเตรียมประสบการณ์บูรณาการการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพเด็กไทย ภายใต้การมีส่วนร่วมของครอบครัวและชุมชน และตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมให้เด็กไทยได้รับประทานอาหารที่ปลอดภัย มีสุขภาพแข็งแรง เติบโตสมวัยส่งต่อการพัฒนาการเรียนรู้ที่ดีต่อไป การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารภายใต้แนวคิด จะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาเราก่อน สร้างกระแสรณรงค์ปลูกผักสวนครัว ผ่าน ผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง ดำเนินการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ รวมถึงพืชสมุนไพร การแบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้า ส่งเสริมกิจกรรมพื้นที่ว่างสร้างอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปันในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน สามารถพึ่งตนเองได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกิดการลดรายจ่ายสร้างรายได้
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตแหลมกลัด มีรักปลูกผักกินเอง